มองชีวิตของเราเองในแบบของเราเงินหนึ่งล้านในกระเป๋าคนอื่นไม่สำคัญเท่า20บบาทในกระเป๋าเราเพราะฉะนั้น เราจะเป็นคนประเมินว่าเรารวยหรือเราจนบางทีการประเมินกับคนอื่นเนี่ยนอบจากการมองคนอื่นแล้วภาวะนั้นมันจะกดทับเราแล้วมันจะเกิดความอิดชาริษยา,ยาเกิดความน้อยเนื้อต่ําใจเกิดความรู้สึกหดหู่ว่าทำไมเราไม่มีไม่ได้ไม่มีไม่เป็นเหมือนคนอื่นเขานั่นเป็นความรู้สึกเสียเวลาเพราะว่าสิ่งที่เราต้องรับผิดชอบจริงๆคือชีวิตของเราพี่ยืนยันเลยว่า มื้อละหนึ่งรกับมื้อละห้าพันผลลัพธ์คืออิ่มเท่ากันอยู่ที่ว่าใครมีความสามารถมากน้อยแค่ไหนและมันไม่ได้สำคัญอะไรเลยประเมินตัวเราด้วยตัวเรา การที่เราจะประเมินตัวเราเราจะต้องดูด้วยหลักง่ายๆขึ้นหนึ่งกูดีขึ้นทุกวันรหรือเปล่าวันละเล็กละน้อยกูเข้าอกเข้าใจวันละเล็กละน้อยหรือเปล่าถ้าใช่ถือว่าดีแล้วครับถ้าพบว่ามีส่วนที่คุณดีขึ้นทพละนิดหน่อยแปลว่าโอเคกูคมีชีวิตอยู่ไม่เสียเปล่าแล้วอย่ามีคําถามซื้อบือ้อซื้อบือ้อที่คนชอบถามกันเลืเกินว่ากูอายุ35แล้วไหนลองดูคนอายุ35มสิบห้าดิคนอื่นเขาสามสิบห้าเขามีนู่นมีนี่คนอื่นเขา, 35, เขา 20ก่กว่าก็มีน้มินี่เคี้ยนี่เป็นความคิดเสียเวลาครับประเมินเราด้วยตัวเราเองนะครับ